สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูจอมแจมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนภาษาไทยวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราก็ไปเริ่มเรียนกันเลย นี่บทที่หนึ่งนะคะ บทเอ้ยขอโทษค่ะ บทที่สามนะคะ โรงเรียนสีรุ้งนะคะ นี่ เขาบอกว่าฟังและอ่านออกเสียงคำคล้องจอง แล้วทำท่าทางประกอบ
เช้าตื่นขึ้นมา อาบน้ำล้างหน้า แล้วรีบรุดมา โรงเรียนของเรา
อืมเช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแล้ว รีบรุดขึ้นมาโรงเรียนของเรานะคะ ตอนเช้าแล้วก็มาโรงเรียน อ่า ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสไปโรงเรียนค่ะ
นี่ฟ้าใสไปโรงเรียนนะคะวันนี้ อ่า
โรงเรียนของฟ้าใสมีสนามเด็กเล่น
นี่นะคะ โรงเรียนของฟ้าใสมีสนามเด็กเล่นนะคะนี่ค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ <coughs> แจกคำแจกรูปคำได้อย่างนี้นะคะสออะสะหอนออามอน้ำโดยเอกก็เด็กรอเอนอเรนไม่เอกเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ <coughs> ไปต่อกัน
โรงเรียนของฟ้าใสมีห้องสมุด
นี่นะคะ โรงเรียนของฟ้าใสมีห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดนะคะ ก็จะนี่ค่ะ เขาก็แจกรูปคำให้เราดูนะคะ ว่าสะกดยังไงนะคะ ปึ๊บ
โรงเรียนของฟ้าใสมีโรงอาหาร
โรงเรียนของฟ้าใสมีโรงอาหาร เหมือนของเราเลย เราก็มีโรงอาหารนะคะ
โรงเรียนของฟ้าใสมีห้องพยาบาล
โรงเรียนของฟ้าใสมีห้องพยาบาลนะคะ โรงเรียนเราก็มีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอาจะได้ใช้ เพราะว่านักเรียนเราแข็งแรงกันทุกคนเลย เวลาที่เราไม่สบายก็จะกลับบ้านกัน กันเลยนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อยู่ห้องพยาบาลของโรงเรียนเรา
ในโรงเรียนมีบุคคลต่างๆ ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือเราเรียกกันว่าผอ.นั่นเองนะคะ นักเรียนจะคุ้นชินกับคำว่าผอ.นะคะ ชื่อเต็มนะคะของผู้ของผอ.ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะนักเรียน
ในโรงเรียนมีบุคคลต่างๆ ได้แก่ คุณครู
นะก็มีคุณครู คุณครูจอมแจม ครูแจมสาย คุณครูริน คุณครูซ้าย คุณครูเกต คุณครูมอส คุณครูนิพา อย่างนี้นะคะ ก็มีคุณครูนะ อ่า
ในโรงเรียนมีบุคคลต่างๆ ได้แก่ นักเรียน
อืม มีบุคคลต่างๆ ได้แก่นักเรียน ก็คือนักเรียนที่คุณครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้นะคะ อ่า
ในโรงเรียนมีบุคคลต่างๆ ได้แก่ ภารโรง
อ่า พานโรง โรงเรียนเราก็มีนะจ๊ะ
ในโรงเรียนมีบุคคลต่างๆ ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู นักเรียน ภารโรง
อ่า นะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ ผอ.หรือผู้อำนวยการโรงเรียน มีคุณครู มีนักเรียน และมีภารโรงนะคะ อ่า เขาบอกว่า อ่านและร่วมกันบอกเมื่อพบคุณครู ผู้อำนวยการโรงเรียน ภารโรง นักเรียน คนอื่น เรา เราเนี่ยจะพูดว่าอย่างไรดีนะคะ เมื่อเจอคุณครู เมื่อเจอผอ.เมื่อเจอภารโรง เมื่อเจอเพื่อนเนี่ย หรือพี่หรือน้องเนี่ย เราควรจะพูดคุยกันยังไงนะคะ อ่า เมื่อเจอกันนะคะ
เมื่อเจอกัน ทักทายกัน สวัสดี
อ่า เมื่อ เมื่อเพื่อนเจอเพื่อน น้องเจอ อ่า เราเจอน้อง เราเจอพี่ แล้วก็สวัสดีก่อน หรือแม้กระทั่งเจอคุณครูก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อย่างนี้นะคะ
หากผิดพลั้ง ขออภัย ขอโทษ
อ่า หากผิดพลั้งก็ขออภัยขอโทษเข้าไป
เมื่อจากกัน ยกมือไหว้ สวัสดี
เมื่อเราจากกันยกมือไหว้สวัสดี ตึ๊บ นี่เห็นไหมคะเขากำลังถือของหนักเลยแล้วเขาก็บอกว่าฉัน ช่วยถือนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นแบ่งเบาภาระเพื่อนแบบเวลาที่คุณครูถือของหนักๆนักเรียนก็มาช่วยถือของหรือเพื่อนๆหรือน้าหมูหรือใครก็ตามที่กำลังถือของหนักๆอย่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะไป บอกว่าอ่ะขอเดี๋ยวขอถือช่วยนะคะเดี๋ยวช่วยนะแบบเนี้ยโอ้แล้วก็อุ้ยเด็กคนนี้น่ารักจังเลย เป็นแบบนี้นะคะ
ใครมีน้ำใจ ขอบคุณ
อืมเมื่อนักเรียนอันนี้คุณครูก็ขอบคุณค่ะนักเรียน เขาบอกว่าดูสถานการณ์แล้วเลือกคำพูดที่เหมาะสมนี่คือ มีคุณครูแล้วก็นักเรียนควรจะและก็นักเรียนเป็นผู้ชายด้วยควรจะพูดคำว่าสวัสดีครับหรือว่าขอบคุณค่ะหรือว่าขอโทษครับค่ะนักเรียน ควรจะใช้คำพูดไหนคะ ใช้คำพูดสวัสดีครับนี่คำตอบคือสวัสดีครับ อ่า ดูสถานการณ์แล้วเลือกคำพูดที่เหมาะสมนี่เขาหกล้มใช่ไหมคะแบบนี้หรือว่าเขาเป็นยังไง อ๋อแล้วก็มีเพื่อนช่วยขึ้นมาก็คือเขาล้มนั่นแหละค่ะ เราควรจะพูดยังไงดีจะพูดคำแรกคือสวัสดีครับหรือขอบคุณครับหรือว่าขอโทษครับควรจะเอาคำไหนดีคะ อ่าคุณครูขอเอาคำว่าขอบคุณครับนี่ถูกต้องเย้ ปึ๊บ
โรงเรียนของเราโรงเรียนของเราช่างน่าเรียนน่ารู้มีห้องมากมายนั่นห้องเรียนนี่ห้องสมุดยามพักเล่นเครื่องเล่นแสนสนุกสุขใจโรงเรียนของเราโรงเรียนของเรา พวกหนูรู้ตั้งใจศึกษามาโรงเรียนยังมีความสุข เรียนเล่นสนุกกับเพื่อนแสนดี โรงเรียนของเราโรงเรียนของเราช่างน่าเรียนน่ารู้มีห้องมากมายนั่นห้องเรียนนี่ห้องสมุดยามพักเล่นเครื่องเล่นแสนสนุกสุขใจโรงเรียนของเราโรงเรียนของเรา พวกหนูรู้ตั้งใจศึกษามาโรงเรียนยังมีความสุข เรียนเล่นสนุกกับเพื่อนแสนดี
โอเค ก็เราก็จะเรียนแล้วก็จะเล่นสนุกกับเพื่อนแสนดี นะคะ มาโรงเรียนก็จะสนุกไปอีกแบบ อยู่บ้านก็เหงา คุณครูก็เหงาเหมือนกัน อยากสอนนักเรียนเหมือนกันนะคะ โอเค เราก็จบเรียบร้อยสำหรับการ เรียนเรื่องวรรณคดีนะคะ เรื่อง โรงเรียนสีรุ้งนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ย้ำเสมอถ้าใครยังไม่มารับ ถ้าใครยังไม่มารับนะคะ ให้นักเรียนมารับแบบฝึก ไป ทำนะคะ นักเรียนอย่านิ่งเฉยนะ เพราะว่าคะแนนนักเรียนน่ะก็ต้อง มาจากคะแนนที่นักเรียนทำนะคะ เพราะว่าครูก็หาคะแนนที่ไหนให้นักเรียนไม่ได้นะ ถ้านักเรียนไม่ทำงานพวกนี้ส่งมาให้คุณครูนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาเริ่มเรียนที่แบบฝึกหัดที่ ยี่สิบสอง นะคะ เอ้ยไม่ใช่ที่หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เขาให้บอกว่า เขียนชื่อสถานที่ในโรงเรียนให้สัมพันธ์กับภาพ เขาให้เขียนนะคะว่าภาพที่หนึ่งคือภาพอะไร ภาพที่หนึ่งคือภาพ อะไรคะแรกเลยคือภาพของสนามนะคะ สนาม ภาพที่สองคือภาพของอะไรคะ คือภาพของ ห้องเรียน ห้องเรียน ภาพที่สามคือมีที่นอนแบบนี้ไม่ใช่ห้องนอนนะคะ นี่เห็นไหมเป็น เหมือนเป็นรูปบวกอย่างนี้นะคะ คือห้องพยาบาล ห้องพยาบาล ส่วนตัวนี้คือ คือ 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 ที่ให้นักเรียนกินข้าวคือห้องอะไรคะ คือห้องอะไร โรงอาหารนะคะ หรือว่าห้องครัวนะคะ นักเรียนก็อาจจะเขียนห้องครัวก็ได้ หรือว่าจะเขียนโรงอาหารก็ได้นะคะ นี่ต่อไปนี่มีสมุดเยอะๆ มีสมุดเยอะๆอย่างนี้เป็น ห้องสมุดนะคะ ห้อง สมุด มา เอ่ออันนี้คุณครูแบบต้องสแกนลงเครื่องนะคะ เพราะว่ามันมันไม่มีไฟล์ที่จะเป็นแบบว่าแบบฝึกแบบเปล่าอย่างนี้นะคะ มันมีแต่ไฟล์ที่เป็นแบบเฉลยแล้วนะคะ ก็คุณครูก็เลยทำการสแกน ก็สแกนไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าในแบบฝึกของนักเรียนนะ ก็จะเห็นภาพได้ชัดอยู่นะคะสำหรับอันนี้ก็เห็นไหมคะ มีภาพกระจกมีอ่างล้างหน้าแบบนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจ้า เราก็เรียบร้อยนะคะสำหรับหน้าที่ยี่สิบสอง แล้วก็จะปรืดปรืดมาหน้าที่ยี่สิบสามเมื่อกี้หน้าที่ยี่สิบสามเอ่อเมื่อกี้ที่ครูสอนไปก็เกี่ยวกับหน้าที่ยี่สิบสามด้วยนะคะก็คือเขาบอกว่าเขียนข้อความที่ควรพูดจากสถานการณ์ที่กำหนดนะคะแล้วก็มาดูตรงนี้เลยเพื่อความสะดวก เขาบอกว่า เหมือนเหมือนกับตัวนี้นะคะแต่รูปแบบนี้คือเป็นรูปแบบของนักเรียนส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเฉลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแนวทางไม่ใช่ ไม่ใช่แบบคำตอบที่นักเรียนจะตอบเพราะว่าบางทีภาษาไทยมันก็ตอบได้หลายรูปแบบนะคะไม่เหมือนคณิตนะคณิตก็จะมีคำตอบคำตอบเดียวอย่างนี้นะ อ่ามาดู เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเมื่อพบคุณครูเมื่อพบคุณครูเนี่ยเราควรจะพูดว่าอะไรคะ เราควรจะพูดว่า อ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับคุณครู อย่างนี้นะคะถ้าเราเดินชนเพื่อนตึ๊ก ตึ๊ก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 อ่าแล้วก็ เราก็เราจะพูดยังไงหรือว่าเราจะเฮ้ยชนทำไมอ่ะจะตายอีกเหรอนี่ แบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะเมื่อเราชนเขาหรือเขามาชนเราอ่ะหรือเนี่ยเนี่ยเราไปชนเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าขอโทษจ้าขอโทษครับขอโทษค่ะอย่างนี้ได้หมดนะคะไม่จำเป็นจะต้องเขียนว่าขอโทษจ้ะนะคะนักเรียนตอบได้หลายแนวแต่คำนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางนะ อ่าเมื่อพบเพื่อนเมื่อพบเพื่อนก็ควรจะพูดว่ายังไง อ่าควรจะพูดว่าเฮ้ยอ้อม เป็นได้อย่างนี้ไม่ได้นะเมื่อพบเพื่อนนะคะที่สุภาพก็คือสวัสดีครับสวัสดีจ้ะก็ได้สวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่างนี้นะคะอ่ามาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่คือ เพื่อนช่วยถือของเราควรจะทำยังไง อ่าขอบใจมากทีหลังไม่ต้องอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะต้องบอกว่าขอบใจจ้าหรือว่าขอบคุณขอบใจจ้าขอบใจครับหรือถ้าไม่ใช่เพื่อนนะเป็นคุณครูอย่างนี้ต้องแบบขอบคุณนะคะ ไม่ใช้คำว่าขอบใจนะขอบใจจะใช้กับเพื่อนที่ จะใช้กับเพื่อนหรือคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะนักเรียน อ่าแล้วก็ที่ห้ากล่าวลาคุณครูควรพูดคำว่าเหมือนกับคำคำพูดที่พบคุณครูนะคะคือสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครู อย่างนี้นะคะสำหรับหน้าที่ยี่สิบสามก็นี่ให้ทำนะคะของนักเรียนจะเป็นแบบนี้เนาะก็ให้นักเรียนเขียนเลยเขียนตามที่นักเรียนเข้าใจเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนครูนะคะที่ครูให้ดูคือเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ